แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ และวันนี้มาเข้าสู่ EP 2 เลยกับความเจ็บปวดที่ผ่านมาและการปลดเปลื้องพัฒนาการทางใจนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอ บอกเอาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ต่างๆ อีกอย่างหนึ่งเลยที่แม่ขอความร่วมมือจากลูกๆทุกๆคนก็คือ <coughs> การอ่านการคอมเมนต์ต่างๆ คือแม่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ คือโอเคจะอินจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้อย่ามีคำหยาบคายในนั้น หรือถ้าจะหยาบคายจริงๆเลยคือแม่ไม่ว่าแต่แบบให้ระบุไปเลยว่าด่าใครแบบเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราก็ตั้งใจทำคลิปทำไมถึงมาเป็นอะไรแบบเนี้ย คือเราไม่อยากให้แบบไม่ใช่ว่าโลกสวยหรืออะไร แต่เราแบบเหมือนคนอ่านนะคะ มีคนมาด่าเราไม่ดีอย่างเงี้ย หรือเขาด่าใครก็ไม่รู้แต่ไม่มีชื่อไม่ระบุเลยว่าด่าใคร แล้วเรามานั่งอ่านมันก็แบบเฮ้ยเขาด่าเราหรือเปล่าวะ หรือเราทำอะไรไม่ดีมันก็เกิดความนอยเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือข้อตกลงของเรา และเรามาเริ่มกันเลยกับความเจ็บปวดที่ผ่านมาและการปลดเปลื้องพัฒนาการทางใจใน EP 2 นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาที่ Matanomsweet นะคะ ต้องบอกก่อนว่า EP เนี้ย เอาง่ายๆคือใครเปิดมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าชอบ EP นี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีแรงจูงใจให้เปิดมานั่นแหละค่ะ คือคุณที่ คุณถูกเลือกนะคะ วันนี้นะคะ แม่จะใช้ไพ่นี่ค่ะ Tattoo Tarot ในการดูนะคะ เพิ่งซื้อมาหมาดๆเลยนะ อย่าบอกว่าซื้อสิประมูลมาหมาดๆเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ใคร คนที่เคยรู้ใจ รอยยิ้มที่เคยรู้จัก กำลังหล่นหายลับไป ทุกที คำพูดที่ซึ้งใจ เคยว่ารักมากมาย ไม่มีอีกแล้วจนวันนี้ และคนจะไป ก็ต้องไป รักเท่าไรแต่ฉันก็ทำได้เท่านี้ ได้แต่ยังยอมรับความเจ็บปวด และฉันก็อดทน แม้แทบขาดใจ โอเคเรามาดูกันสิคะใครมีคนถามว่าทำไมต้องร้องเพลง มันเป็นการสร้างสมาธิแม่นะคะ และที่สำคัญเลยเขาบอกว่าถ้าไม่ร้องเพลงมันจะมีความน่านับถือมากกว่านี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับคำติชม แต่การร้องเพลงคือ การสร้างสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ อย่าซีเรียสเนาะอย่าอินไม่จริงๆไม่อยากให้ใครมาแบบดูช่องนี้แล้วเครียดนะคะ หรือยังไง โอเคเรามาดูกันว่า ขอโทษนะคะ มีข้อความเข้ามาแล้วมีเสียง ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คุณลูกเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยสิคะว่า EP 2 ตอนนี้คุณลูกเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณลูกเป็นอย่างไร โอ้ Queen of Swords ราชินีถือไม้เท้านะคะ ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ เรารู้สึกนิ่ง เรารู้สึกถึงความนิ่งจริง นิ่งไม่พอ นิ่งเราก็กลัว ราชินีถือไม้เท้ามีเป็นคนที่มีความนิ่งแล้วก็มีความหวาดระแวง แม้ว่ามือของเธอจะถือไม้ แต่ว่าด้วยความที่แบบยังมีดอกไม้พัฒนาการในไม้เท้าหมายความว่าเธอก็ยังมีความอ่อนโยน แม้ว่าเธอจะแสดงออกถึง ความเข้มแข็งแต่ข้างในใจลึกๆแล้วอ่ะ คุณลูกค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วก็บอบช้ำมามากๆเลย นะคะ สิ่งที่คุณลูกนึกคิดณเวลานี้ ขอดูสิ่งที่ นึกคิดณเวลานี้หน่อยค่ะ โอ้ The Death คุณลูกอยากจบ แต่ด้วยความที่แบบมันเป็น8ดาบอะมันเหมือนอะไรบางอย่างที่พัฒนาการหัวใจของคุณลูกอยู่หรือในลักษณะที่คุณลูก อึดอัดอยากจบก็อยากจบอยากอึดอัดก็อยากอึดอัด น่าจะเป็นไพ่ของคนที่กำลังคิดว่าจะรักหรือจะเลิกหรือในลักษณะของการทนอยู่ หรือว่าจะยังไงดีณเวลานี้กำลังคิดว่าไอ้ที่ณเวลาเนี้ยมันทนอยู่หรืออยู่ทน ใครบางคนกำลังคิดว่าอาจอยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้เพราะยังรักอยู่เห็นไหมว่ามันมีแบบกระดูกกับความรักที่แบบร้องไห้อะมันทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งเจ็บในผสมอยู่ในณเวลานี้แล้วเป็นไพ่8ดาบคือความอึดอัดคุณลูกไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือความเศร้าหมองความอึดอัดขอขยายคำว่า The Death หน่อยค่ะ โอเค5ไม้1ดาบ เนี่ยกำลังเกิดความย้อนแย้งอ่ะ กำลังใช้สมองใช้หัวใจใช้อะไรบางอย่างคิดแล้วเกิดความย้อนแย้งว่าเราจะทำยังไงดีกับปัญหาณเวลานี้นี่คือเคสของคนที่ยังรักและยังรักและยังผูกพันหรือในลักษณะที่ยังรักและก็ยังเลิกรักรักเลิกเลิกในเวลาเดียวกันตัดใจไม่ขาด อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเดินออกมาจากปัญหานี้แต่ก็ทำไม่ได้เกิดความอึดอัดเกิดความลำบากใจในครั้งนี้ขอดูหน่อยค่ะที่ผ่านมาคุณลูกเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาเป็นยังไงเจออะไรบ้าง ที่ผ่านมา Two of Pentacles นะคะ2เหรียญ3เหรียญ Three of Pentacles นะคะ The Fool The Tower 3ดาบ Three of Swords ไม่ใช่3ดาบโทษทีค่ะ5ดาบ5ดาบ โทษทีค่ะ5ดาบ ที่ผ่านมามันเกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นใครบางคนรักอิสระมากจนเกินไปแล้วเกิดความเสียใจ เกิดความรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าความอ่อนแอพูดไปกี่ครั้งพูดไปกี่รอบก็ยังเป็นอีรอบเดิม หรือในลักษณะที่เจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆแล้วมันเป็นความรักที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายและฟางเส้นสุดท้ายที่ มันมาบ่งบอกเลยว่า ฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แล้ว Three of Pentacles นะคะ3เหรียญ สิ่งหนึ่งเลยที่แม่สัมผัสได้คือลักษณะของ Third Party หรือในลักษณะของ ใครบางคนที่มีความสัมพันธ์มากกว่านั้น แล้วเลือกที่จะตัดแต่ตัดไม่ได้จึงเกิดการทะเลาะเพราะ The Tower มาบอกว่าคุณทะเลาะกันหนักมากจึงเป็นไพ่5ดาบ ความรู้สึกที่มันอึดอัดเศร้าหมอง ใครบางคนเลือกทางที่รู้สึกว่าโอเคฉันเหนื่อยแล้วฉันอยากยอมแพ้ ฉันอยากที่จะหยุดแต่ฉันหยุดไม่ได้ ร้องไห้ทั้งคืน ร้องไห้ทั้งน้ำตาหรือแม้ในลักษณะที่แบบว่า เราอยู่กับเขาอะ ไม่รู้เป็นตัวจริงหรือตัวสำรองแต่มีอีกสายโทรมาเรารู้สึกระแวง แม้กระทั่งกอดเขาก็ ไม่มีความอบอุ่นเหมือนเคย ขอดูลึกๆในใจของคุณลูกหน่อยค่ะโอ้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 ไพ่ใหม่ต้องขอโทษนะคะมันรื่นนะคะ ลึกๆในใจของคุณลูก ลึกๆแล้วเป็นยังไง โอ้ เก้าไม้เท้าเลยอ่ะ Nine of Wands The High Priestess นี่เธอเจ็บมากเลยนะ เธอมีกำแพงไม่พอแล้วเธอเจ็บ เธอรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เพราะเห็นไพ่ไหม ฉันเลือกที่จะรักหรือฉันเลือกแล้วอะ <coughs> ไม่ว่าจะจบหรือจะเลิกอะ จะจบหรือจะอยู่ต่อสิ เจ็บทั้งคู่ เหนื่อยทั้งคู่และ The High Priestess น่าจะเป็นในเรื่องของรักสำรอง นั้นแสดงว่าความรักครั้งนี้มีมือที่3แล้วก็ยังคบกันอยู่แบบนี้ เป็นความเจ็บปวดที่เราทนอยู่ ไม่กล้าตัดสินใจจะเดินออกมา เหนื่อยล้าทางกายและใจ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าใครกันแน่คือตัวจริง แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันถอนตัวออกมา มันก็เจ็บ อยู่ก็ทรมานนะ โอ๊ย เดี๋ยวนะ ไพ่ฉันต้องขอโทษนะ อันนี้คือไพ่ใหม่จริงๆแบบไพ่กระดาษมันแบบมันมาก แล้วก็มันลื่นมาก เดี๋ยวขออนุญาตหยิบก่อน ทุรักทุเลจังเลย ดูซิว่า เขาคนนั้น คนที่เราทนอยู่คิดยังไง Ten of Cups Two of Wands สองไม้เท้า Nine of Cups Six of Swords หกดาบ Justice เขาคนนั้นคิดยังไงเหรอ เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้ดีที่เป็นแบบนั้น และเขาก็ เลือกอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเขาจะเลือก เขาจะเลือกคนที่ยอมรับสภาพแบบนี้ได้ อัศวินถือถ้วยนี่มีความเจ้าชู้อยู่เนืองๆนะคะ แล้ว Justice อย่างที่บอกค่ะ เขาเคารพการตัดสินใจถ้าคุณจะไปก็ไป แต่ถ้าคุณจะอยู่ก็ต้องทนอยู่ให้ได้นะ ปวดร้าวมาก EP นี้ ขอดูสถานการณ์ต่อไปหน่อยค่ะ จะเป็นอย่างไร ใครบางคนคุยกับราศีธาตุน้ำนะ พูดจริงๆ มีน้ำมีลม แล้วก็มีไฟ ขอดูสถานการณ์อนาคตหน่อยค่ะ สถานการณ์จะเป็นยังไง เอางี้แบ่งเป็นพาร์ทว่า ถ้าเราอยู่ต่อจะเป็นยังไง Queen of Cups Seven of Pentacles โอ้ Nine of Wands ถ้าเราอยู่ต่อ Seven of Wands เราก็จะเจอปัญหาแบบเนี้ย โอ้ยเราก็เป็น Page of Cups เด็กถือถ้วย คือเราก็ต้องรอ เราก็ต้องทน ถ้าเราอยู่ต่อ แต่ว่าแม่มีสิทธิ์ว่าคุณลูกเลือกที่จะอยู่ต่อ เพราะรักนี่แหละ ขอถอยออกมาก่อนนิดนึง แล้วดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง แล้วก็เลือกที่จะอยู่ต่อ แล้วก็เลือกที่จะไฟท์เลือกที่จะ ต่อสู้กับปัญหาในครั้งนี้ แล้วถ้าคุณลูกเลือกที่จะไปล่ะ ถ้าเลือกที่จะไปใช่ไหม10ถ้วย King of Swords คุณลูกจะกลับไปหาครอบครัวกลับไปหาคนที่คุณลูกรักแต่ The Moon คุณลูกเจ็บ มันไม่ยอมไปอะสิ เนี่ย Queen of Pentacles ฉันขอทนอยู่แบบนี้นิ่งๆไปก่อน และเป็นหนึ่งเหรียญอะไรอาจจะเกิดขึ้นมาดีก็ได้ เฮ้ยกลายเป็นว่าคุณลูกอาจจะไม่เลือกที่จะไม่ไปเลือกที่จะอยู่ต่อ มันไม่มีไพ่ไปเลย เราเลือกที่จะทนอยู่แบบนี้เพราะอะไรไม่รู้อาจจะเป็นพันธนาการอะไรบางอย่างที่แม่มองว่า มันไม่ใช่แค่ความรัก มันอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องให้ทน อาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นในเรื่องของลูกในเรื่องของลูกหรือเรื่องทรัพย์สินอะไรบางอย่าง แต่อย่างที่บอกค่ะ แรก ๆ เหมือนจะไปนะ แต่สุดท้ายทนอยู่ต่อ แล้วมันก็จะวนแบบนี้ คุณลูกขอพิจารณาพฤติกรรมของอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง หรือว่าจะเป็นเพศทางเลือกเป็นทรานส์เป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณลูกเลือกที่จะทนแบบนี้ ทนอยู่กับความสัมพันธ์เจ็บปวดแล้วมีเรา 2-3 คนในบางครั้ง ขอดูเหตุการณ์หน่อย ยังไงต่อ เขาจะยังไง ฝั่งนั้นเขาจะยังไง Two of Swords สองดาบ ตัดสินใจไม่ได้ 10เหรียญ เขารู้สึกว่าทั้งคุณและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสิ่งเติมเต็มบางอย่างที่ขาดซึ่งกันและกัน คุณอาจจะให้ความสุขทางใจเขาได้แล้วเราไม่สามารถให้ความสุขทางเพศเขาได้อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะ แต่เขาคนนั้นให้ความสุขทางเพศเขาได้ แต่ไม่สามารถให้ความสุขทางใจได้ อะไรทำนองเนี้ย คือต่างสองฝ่ายมันต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันหมายถึงเขากับอีกคนนึงและ แฟนของคุณ <coughs> เขาเลือกไม่ได้เลยสองดาบ เขาเลือกไม่ได้เขาโลเล The Star เขารู้สึกว่า มันเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวแม่มองแบบนั้น แล้วคุณก็เลือกที่จะทนอยู่ ขอดูทางออกของปัญหาหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ขอดูทางออกของปัญหาก่อน โอเค สี่ถ้วยสี่เหรียญมาบอกพร้อมกันเลย Four of Pentacles Four of Cups คุณลูกเลือกจะจมแบบนี้อ่ะ คุณลูกเลือกกอดความทุกข์อ่ะ เลือกที่จะกอดความทุกข์ แล้วก็มองในมุมดีๆของเขา เนี่ย สี่เหรียญ สี่ถ้วย และสี่ไม้เท้า ทางออกมันไม่มีเลยมันอยู่ที่ตัวคุณลูกทางล้วนๆเลย มันกลายเป็นว่า เลือกอะไรก็เจ็บนั้นเลือกที่จะทนแล้วกัน เลือกที่จะอยู่ ให้มันเจ็บน้อยลง โอ้ ขอถอนหายใจอย่างนี้เลย อ้าย เครียดจังกับ EP นี้ เนี่ย strength เนี่ยยอมทนนะเนี่ย เจ็บแบบทน ขอดูบทสรุปแล้วกัน ในเมื่อถ้าเลือกไม่ได้ แล้วบทสรุปแล้วแม่จะให้ความเห็นอะไรบางอย่าง ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ The Sun Six of Pentacles โอเค Ten of Wands 10ไม้เท้า และแล้วก็มาจนได้4ดาบ Four of Swords และปิดท้ายด้วย Three of Cups กลายเป็นว่าบทสรุปคือคุณลูกรู้ทั้งรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คุณลูกก็คิดว่าถ้าสักวันหนึ่งฉันดีเขาจะดี แบกความรู้สึกต่างๆเอาไว้เหนื่อยหน่ายมาก และสี่ดาบคือเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ เราไปก็เจ็บอ่ะ อยู่ก็เจ็บนั้นฉันขอเลือกที่จะอยู่แบบเนี้ย และคิดว่าเขาจะต้องเลือกฉันในไม่ช้านี้ อยากรู้ว่าไพ่อยากบอกอะไรจังกับเหตุการณ์นี้ King of Pentacles เลือกที่จะอยู่จริงๆ ใครบอกเลยว่าเขาคนนั้นเลือกที่จะอยู่ Queen of Swords อยากจะตัดสินใจแต่กล้ากล้ากลัวกลัว Ace of Cups ใครบางคนรักมากรักสุดหัวใจจึงไม่อยากจะออกไป Six of Wands เหนื่อยมากค่ะ แต่คิดว่าสักวันเขาจะดีขึ้น และปิดท้ายด้วย The Hermit อยู่แบบเงาๆแบบนี้แหละ อยู่แบบเศร้าๆ อยู่แบบ โอเค เลือกที่จะอยู่จริงๆกับเหตุการณ์แบบนี้ แต่สำหรับแม่ โอเค แม่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรให้กับใครได้ว่าจะอยู่หรือจะไป แต่แม่อยากจะบอกว่าถ้ามันอยู่แล้วมันเจ็บ เจ็บแบบทนได้นะ ก็อยู่ต่อ แต่ถ้ามันทนไม่ไหวแล้วเดินออกมาเถอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันมีเรา 2-3 คนแล้วมันมีพัฒนาการอะไรบางอย่างที่ซึ่งแม่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องลูกหรือเรื่องความรักหรือคุณลูกรักเขามากเราไม่สามารถจะตัดใจได้ แต่จำเอาไว้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราอย่าให้ใครมาเสพความทุกข์ของเราจนเป็นความสุขของเขา หรือเราอย่าคิดว่าการที่เรายอมแล้วมันจะดีขึ้น ถ้ามันดีขึ้นมันดีขึ้นไปนานแล้ว ในความรักความสัมพันธ์ค่ะ มันไม่สามารถมีใครมามากกว่า3คนได้นะคะ หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่คุณลูกเห็น คุณลูกสามารถตัดสินใจเดินออกมาได้แต่คุณลูกไม่เดินออกมา เพราะว่าคิดว่าทน ทนแล้วมันจะดีแต่สุดท้ายมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดหรอกค่ะ ถ้าเขาจะหยุดเขาจะหยุดอยู่ที่เราตั้งนานแล้ว เขาจะไม่ไปไหนกับใคร เขาจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเรา ลองลืมตาขึ้นมาถามตัวเองว่าไอ้น้ำตาที่เสียไปเนี่ย มันเสียให้กับเขาหรือมันเสียให้กับเรา แต่แม่เชื่อว่าหนูเสียให้กับเขานะลูกนะ หนูไม่เคยเสียให้กับตัวเองเลย แล้วก็ถามตัวเองว่าทำไม ทำไม ทำไม ทำไมถึงไม่รักตัวเอง นี่คือคำถามของแม่ หรือว่ารักแล้วนี่คือความรักของลูกมันก็อยู่ที่คุณลูกเลือก แต่จำคำแม่เอาไว้นะคะ ความรัก ถ้ามันไม่ใช่ความรักมันคือความหลง ความรัก ถ้ามันหลงแล้วเราสามารถเดินออกมาได้เพราะทุกอย่างมันมีทางออก อย่าคิดว่าเรารักเขาแล้วขาดเขาไม่ได้ ให้คิดว่าเขาไม่ใช่อากาศ เขาไม่ใช่เงิน เขาไม่ใช่อาหาร แต่เขาคือคนคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในชีวิต แล้วก็ทำร้ายเราอย่างเจ็บปวด แล้วเราจะเก็บคนที่ทำร้ายเราไว้หรอคะ ถ้าเป็นแม่แม่จะไม่เก็บนะลูก โอเค นี่คือบทสรุปของ EP 2 ซึ่งค่อนข้างจะเศร้ามาก ความสัมพันธ์ที่มันยังคาราคาซังแบบนี้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ และขอขอบคุณการกดไลค์ การกด Subscribe ต่างๆ อย่าลืมทำตามข้อปฏิบัตินะคะ อินได้ค่ะ แต่อย่าด่าแม่ หรือแบบอินได้แต่อย่าหยาบคายเนาะ ไปแล้วนะ รักทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ